อ๋อเจ้าติ๊กน้อย เพื่อนไปไหนซะละลูก ฮะ บัดดี้ไปไหนล่ะ ฮะ บัดดี้ตัวดำไปไหน โอ้แล้วบัดดี้ตัวดำเจ้าไปไหนลูก ฮะ เอาลูกอ่ะ เอาข้าโยนให้กินบนนี้อ่ะ เอาลูกอ่ะ บัดดี้ตัวดำไปไหน เอาลูกอ่ะ ข้าโปรยให้นี่อ่ะ โปรยนี่อ่ะ นี่เด้อ เอาข้าโปรยข้าวตรงนี้เด้อ อ่ะกิน กินตรงนี้ลูกกินตรงนี้ แล้วไอ้อีกตัวหนึ่งไปไหนน่ะ ฮะ เอาลูกอ่ะ เอาลูกอ่ะข้าโปรยตรงนี้อ่ะ เอาเลย อยู่ในถาดก็เยอะอยู่หรอก วันนี้ข้าไม่เปิดให้พวกเจ้า วันนี้ไม่เปิดให้นะ ถ้ามีเวลาน้อย อ่ะกินกัน อ่ะเอาลูกอ่ะ ครับครับโปรยลงตรงนี้เลยเด้อ อ่ะอ่ะกินกันลูกกินกัน กินกันเลย กินกันกินกันลูกอย่าแย่งกัน กินด้วยกันอย่าแย่งกัน กินด้วยกันลูกกินด้วยกันอย่าแย่งกัน กินด้วยกันกินด้วยกัน ห้ามแย่งกัน เออ ครับโปรยลงช่องนี่แหละ ข้าวก็มีละให้ละน้ำก็ให้ละ ไม่มีอะไรห่วงละ กินด้วยกันกินด้วยกันลูก อย่าแย่งกัน ถ้าไม่เปิดละ ถ้าต้องรีบไป โอ้ เจ้าติ๊กน้อยมันไปไหน มันไปดูเจ้าติ๊กน้อย เอา เอามันตัวนั้นไปติดหลืบยังไงดัน โอ้ย ว่าจะไม่เข้าก็ต้องเข้าแล้วแหละ มีตัวหนึ่งจะติด โอ้ยตายตายตาย ขึ้นไม่ได้แล้วลูกโอ้มันมึงมาติดช่องอย่างเงี้ย ฮะ โอ้ข้าก็จะสูญเสียอีกตัวหนึ่งไปละ ไปเข้ายังไงลูก โอ้ ไปติดยังไงลูกเอ้ย มันไป อืม ไปเข้าอย่างไรนี่ มันไปติดชอกอย่างไรลูก โอ้ยมันไปเข้าได้ได้ยังไงเนี่ยเข้าไปมุดเข้าอย่างไรลูกเอ้ย โอ้ยตายตายที่เขาอยู่มีอยู่มึงทำไม ไม่ไปมุดไปมุดเข้าอย่างเงี้ย โอ้แมงหนีบ โอ้ แมงหนีบตายลูกข้าเอ้ย เฮ้ยแมงหนีบมันหนีบเฮ้ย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  เฮ้ย เปิงมันดึงไหนก็ไหนมัน โดนแมงเงาหนีบมันว่ะ โอ้หน้าบุญข้าเห็น ฮะ หน้าบุญที่ข้าเห็น โอ้มันโดนแมงเบาดีบ ตายตายตาย ผมถึงว่าเนี่ยไม่งั้นกูก็เสียลูกไก่ไปอีกตัวอะไรไป โอ้หน้าบุญที่ข้าเข้ามาช่วย ข้าได้ยินแต่เสียงร้องนึกว่าเออไม่เป็นไร ที่ไหนได้มันโดนแมงเบาดีบแข้งไว้โอ้แล้ว นึกว่าดึงยังไงก็ไม่ออก โอ้หลอดหลอดหลอดลูกปลอดภัย โดนแมงเบาดีบแข้งนะ โอ้แมงเบานี่ก็ลาย มันอยู่ในหลืบนี่ ไปไหนล่ะ มันหนีบไก่ว่ะโอ้แมงเบานี่ใจมันร้ายว่ามันจะกินแผวไก่น้อยโอ้มันใจมันใจเกินร้อยนะนี่ คิดลึกไปละไอ้แมงเบาเว้ย จะกินแผวไก่น้อยวะโอ้ เปิงเปิง โลกจะวิบัติละแมงเบาจะกินไก่น้อย แมงเบาจะกินไก่น้อย มอกกินนั่น มดกินปวกนี่ข้าไม่ว่านะ <laughs> นี่มันกิน กินไก่น้อยโอ้ เกินไปละเจ้าแมงเบาเอ้ย ฮะ ได้เงินสร้อยทอง นี่เจ้าสร้อยเงินสร้อยทอง คู่แสนห้านั่นนี่ ใครให้ต่ำกว่าคู่แสนห้าไม่ปล่อยนะครับ รักและชอบเขามาก รักและชอบ บอกเลยว่า ต่ำกว่านั้นไม่ปล่อยนะลูกนะ ต้องมีแสนห้าถึงจะปล่อย แสนสองก็ไม่ปล่อย <laughs> ต้องแสนห้าเท่านั้น <laughs> เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ครับ พูดเล่น ด้วยรักและ ชอบ ในความเป็นบุคลิก ที่สวยงามของเขาครับ ก็เลยต้องเอาไว้เป็น พ่อพันธุ์ ตัวเขาจะสง่ากว่า ตัวอื่นๆครับ ก็เลย ขอเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์นะครับ